ยินดีต้อนรับสู่จิตวิทย์ พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะพาคุณออกเดินทางระหว่าง โลกของวิทยาศาสตร์ และหัวใจของมนุษย์ ที่นี่เราเชื่อว่าเบื้องหลังตัวเลข ฟิสิกส์ และคณิตศาสตร์ มีแง่มุมที่สะท้อนชีวิตและจิตใจเราเสมอ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า เวลาจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิต ใจเรามักมีเสียงถามขึ้นมาทันทีว่า ถ้าฉันทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าฉันเลือกอีกทางจะดีกว่าไหม เหมือนเรากำลังคำนวณความน่าจะเป็นอยู่ในหัวตลอดเวลา เพียงแต่เราไม่เคยเรียกมันว่าแบบนั้น ในวิชาคณิตศาสตร์ ความน่าจะเป็นก็คือตัวเลขที่บอกว่า เหตุการณ์หนึ่งๆมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีค่าเป็นศูนย์ก็แปลว่าไม่มีทางเกิด ถ้ามีค่าเป็นหนึ่งก็แปลว่าต้องเกิดแน่ๆ ส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์ในชีวิตของเราก็อยู่ตรงกลางระหว่างศูนย์กับหนึ่งเสมอ บางทีแค่การเลือกเล็กๆ อย่างจะกินข้าวร้านไหนดี ก็เต็มไปด้วยการประเมินโอกาส ถ้าเลือกร้านนี้มีโอกาสอร่อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ต้องรอนาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีกร้านหนึ่งอร่อยแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ได้เร็วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ชีวิตเราคือชุดของการเลือกที่ซ้อนกันเป็นชั้นๆ จนกลายเป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเส้นทางชีวิต หลายคนคิดว่าความน่าจะเป็นเป็นเรื่องยากมีแต่ในห้องเรียน แต่จริง ๆ แล้วมันอยู่รอบตัวเราเสมอ เวลาเห็นท้องฟ้ามืดครึ้ม เราเดาว่าฝนตกแน่ ๆ แม้ยังไม่ได้ตก เรากำลังประเมินโอกาส เวลาเล่นไพ่เราลุ้นว่าโอกาสชนะมากหรือน้อย นี่ก็คือการใช้ความน่าจะเป็น เวลาเจอคนยิ้มให้เราอาจคิดว่าเขามีโอกาสชอบเราหรือเปล่า ที่น่าสนใจคือความน่าจะเป็นในชีวิตจริงไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนเสมอไป แต่เป็นความรู้สึกประมาณที่ใจเราประเมินเอาเอง บางครั้งเราประเมินถูก แต่บางครั้งเราก็คิดไปเอง เพราะใจเรามีอคติ อย่างเช่น คิดว่าความล้มเหลวจะเกิดขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งที่จริงอาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น อย่างง่ายที่สุดคือการโยนเหรียญครับ เรารู้ว่าโอกาสออกหัวคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และออกก้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่นี่คือความน่าจะเป็นแบบที่เรามองเห็นตัวเลขชัดๆ แต่ชีวิตจริงมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นใช่ไหมครับ เวลาเราจะไปสอบสัมภาษณ์งานใหม่ เราไม่ได้รู้หรอกว่าโอกาสได้งานคือกี่เปอร์เซ็นต์ เราแค่เดาๆจากข้อมูลที่มี เช่น เราเตรียมตัวมาดีแค่ไหน คู่แข่งเยอะหรือเปล่า บริษัทนี้ชอบสไตล์เราไหม ทั้งหมดนี้คือการใช้ความน่าจะเป็นแบบคร่าวๆ ตัดสินใจว่าจะลองหรือไม่ลอง ความน่าจะเป็นก็เหมือนอากาศครับ ถึงเรามองไม่เห็นแต่เราหายใจอยู่กับมันทุกวัน เวลาออกจากบ้าน เราเดาว่ารถจะติดมากหรือน้อย นี่ก็คือการใช้ความน่าจะเป็น เวลาเดินไปเจอร้านอาหาร เราเลือกจากโอกาสที่น่าจะอร่อย หรือน่าจะเร็ว เหมือนเราหายใจโดยไม่รู้ตัว เราก็ใช้ความน่าจะเป็นตัดสินใจแทบทุกการก้าว ชีวิตไม่ได้ให้เราเห็นหน้าลูกเต๋าทั้งหมดเสมอไป แต่ใจเราพยายามทายเสมอว่า โอกาสจะออกด้านไหนมากกว่า นี่คือการประเมินความน่าจะเป็นในทุกย่างก้าว เวลานักพยากรณ์อากาศบอกว่า พรุ่งนี้ฝนมีโอกาสตก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จริง ๆ แล้วไม่ได้หมายความว่าฝนจะตกแน่ ๆ แต่หมายความว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่มี โอกาสฝนตกมากกว่าไม่ตก ในชีวิตก็เหมือนกันครับ ใจของเราก็เหมือนนักพยากรณ์อากาศ ที่พยายามทำนายอนาคตอยู่ตลอดเวลา นี่คือชีวิตจริงที่เราไม่ได้ตัดสินใจจากโอกาสที่สูงที่สุดเสมอไป แต่ตัดสินใจจากสิ่งที่เราอยากเสี่ยงหรือไม่ นี่คือเหตุผลว่าทำไมบางครั้งการตัดสินใจถึงไม่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกการเลือกเล็กน้อยในชีวิตประจำวันตั้งแต่จะกินอะไร ไปจนถึงจะรักใคร ดังนั้นถ้ารู้ว่าเรากำลังเล่นกับความน่าจะเป็นทุกวัน เราจะเลือกอย่างมีสติขึ้น และยอมรับผลได้ง่ายขึ้น ทีนี้ในทางคณิตศาสตร์เขายังมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่ามูลค่าคาดหวัง หรือ expected value ฟังดูวิชาการแต่จริง ๆ ง่ายมากครับ มันคือการเอาความน่าจะเป็นที่จะเกิด คูณกับผลลัพธ์ถ้าเกิด แล้วรวมๆกัน ผลที่ได้บอกเราว่าทางเลือกไหนคุ้มค่ากว่ากัน เช่น สมมุติเราจะลงทุน ถ้าสำเร็จก็ได้กำไรเยอะ แต่ถ้าพลาดก็เสียพอสมควร เราลองชั่งน้ำหนักดูว่า โอกาสสำเร็จเท่าไหร่ กำไรเท่าไหร่ แล้วเปรียบเทียบกับโอกาสพลาดและขาดทุน แม้เราอาจไม่ได้คำนวณเป็นตัวเลขจริง ๆ เหมือนในห้องเรียน แต่ใจเราก็กำลังทำกระบวนการนี้อยู่ตลอดเวลา หรือถ้าให้ตัวอย่างใกล้ตัวกว่านั้น สมมติคุณอยากสารภาพรัก คุณอาจคิดว่าโอกาสสำเร็จมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสำเร็จคุณอาจได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ที่มีค่ามาก ส่วนถ้าไม่สำเร็จคุณอาจเสียใจแต่ก็แค่ชั่วคราว แปลว่าในใจคุณก็กำลังประเมินมูลค่าคาดหวังของการตัดสินใจครั้งนี้อยู่แล้ว ลองจินตนาการดูนะครับ ก่อนเราจะเลือกทำอะไร โลกในใจเรามีหลายแบบซ้อนทับกันอยู่หลายแผ่น โลกที่เราได้งานใหม่ โลกที่เราอยู่ในงานเดิม โลกที่เราสารภาพรักแล้วสมหวัง โลกที่เราเงียบแล้วเสียโอกาสไปตลอดกาล แต่ทันทีที่เราลงมือเลือก โลกแบบหนึ่งจะกลายเป็นความจริงที่เราเดินเข้าไปอยู่ ส่วนโลกอื่นๆ ก็หายไปทันที ทุกครั้งที่เราตัดสินใจ เรากำลังสร้างจักรวาลส่วนตัวของเราเอง นี่คือพลังของการเลือกที่บางครั้งเราอาจจะลืมไปว่ามันยิ่งใหญ่กว่าที่คิด เวลาเราจะตัดสินใจอะไรสักอย่าง มักจะมีสองเสียงที่ดังขึ้นมาในใจ เสียงของเหตุผล มันจะพยายามชั่งน้ำหนัก ดูว่าโอกาสไหนสูงกว่า คุ้มกว่าหรือเปล่า เสียงของหัวใจ มันจะกระซิบว่า ใช่ทางนี้หรือเปล่า ถึงจะเสี่ยงแต่เรารู้สึกอยากลอง อย่างเช่น คุณอยากเปลี่ยนงาน เหตุผลบอกว่างานใหม่เสี่ยงกว่า แต่โอกาสก้าวหน้าเยอะ หัวใจบอกว่าถ้าไม่ลองวันนี้อาจเสียใจไปตลอดชีวิต คุณอยากสารภาพรัก เหตุผลบอกว่าโอกาสสมหวัง ห้าสิบ ห้าสิบ เสี่ยงโดนปฏิเสธ หัวใจบอกว่าอย่างน้อยถ้าพูดออกไป ฉันจะได้ไม่ค้างคา บางครั้งตัวเลขบอกว่าไม่คุ้ม แต่หัวใจบอกว่าจำเป็นต้องลอง นี่คือสิ่งที่ทำให้การเลือกของใจมีพลังมากกว่าตัวเลข อีกแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจคือ entropy หรือความไม่แน่นอน ในวิทยาศาสตร์ entropy คือระดับของความไม่เป็นระเบียบ แต่ถ้าเอามาใช้ในชีวิตมันก็คือความสับสนในใจเรานี่เองครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเราจะโยนเหรียญ เราไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือก้อย คือความไม่แน่นอนสูง แต่ถ้าเราเจอเหรียญที่โกงออกหัวเกือบตลอด เท่ากับว่าความไม่แน่นอนต่ำ ในชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่มีข้อมูลเลย เราย่อมลังเล สับสน ไม่รู้จะเลือกทางไหน แต่พอเราได้ข้อมูลใหม่ เช่น ไปถามคนมีประสบการณ์ หรือลองทดสอบเล็กๆ ก่อนตัดสินใจจริง ความไม่แน่นอนก็ลดลง เอนโทรปีในใจเราก็เบาลง นี่แหละครับคือบทบาทของข้อมูลที่ช่วยให้ใจเราตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ดังนั้นทั้งความน่าจะเป็น มูลค่าคาดหวัง และเอนโทรปีจริง ๆ แล้วไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันคือเครื่องมือของหัวที่เราใช้ทุกวันโดยไม่รู้ตัว เพียงแต่ชีวิตจริงไม่ได้มีแต่ตัวเลข เพราะสุดท้ายเราไม่ได้เลือกเพียงเพราะหัวสั่ง แต่เลือกเพราะหัวใจบอกด้วย หัวสอนให้เราระวังความเสี่ยง แต่หัวใจสอนให้เรามีชีวิตมีความหมาย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกการตัดสินใจถึงสำคัญ เพราะมันไม่ใช่แค่การประเมินความน่าจะเป็น แต่คือการสร้างโลกใหม่ให้ตัวเราเอง ผมอยากฝากวิธีง่ายๆ ที่ใช้ได้จริง สี่ ขั้นตอน เขียนทางเลือกออกมา ไม่ต้องเก็บไว้ในหัว เพราะพอเขียนลงกระดาษเราจะเห็นชัดว่ามีทางไหนบ้าง ให้คะแนนความน่าจะเป็น ไม่ต้องเป๊ะเป็นตัวเลข แค่ประเมินในใจเช่น ทาง A น่าจะมีโอกาสสำเร็จ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทาง B แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลองนึกผลลัพธ์ถ้าเกิดขึ้นจริง ถ้าสำเร็จมันคุ้มไหม ถ้าพลาดเรารับผลได้หรือเปล่า ฟังเสียงหัวใจปิดท้าย เพราะบางครั้งตัวเลขบอกไม่คุ้ม แต่หัวใจบอกว่าจำเป็นต้องลอง การผสมหัว บวกหัวใจจะทำให้เราเลือกได้แบบไม่หลงไปสุดทางใดทางหนึ่ง ในทุกๆการตัดสินใจของเรา มนุษย์ไม่ได้ใช้แค่ข้อมูลจริงเพียงอย่างเดียว แต่ยังใช้ความทรงจำ ความรู้สึก และประสบการณ์ในอดีต มาเป็นตัวช่วยประเมินว่า โอกาสจะเป็นอย่างไร นี่ทำให้การมองความน่าจะเป็นของเรา มักไม่ได้ตรงกับความจริงเสมอไป นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า อคติทางความคิด หรือ cognitive bias เป็นเหมือนเลนส์ที่สมองใช้มองโลก แต่เลนส์นี้บางครั้งก็เบี้ยวทำให้เราประเมินโอกาสผิดไปจากความเป็นจริง หนึ่งในอคติที่เจอบ่อยที่สุดคือ สิ่งที่เรียกว่า availability bias มันหมายถึง การที่สมองเรามักจะประเมินโอกาสจากสิ่งที่นึกออกง่าย หรือจำได้ชัด มากกว่าจะดูตามข้อมูลจริงทั้งหมด ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเราเคยลงทุนแล้วเจ๊งครั้งใหญ่ ความทรงจำเจ็บปวดนั้นจะติดตาอยู่ในใจ ครั้งต่อมา แม้โอกาสล้มเหลวจริง ๆ จะไม่สูงเท่าเดิม แต่สมองก็จะเตือนเราตลอดว่า มันคงพังอีกแน่ ๆ หรือถ้าเราเคยสารภาพรักแล้วโดนปฏิเสธ ภาพวันนั้นอาจชัดเจน จนทำให้เรารู้สึกว่า โอกาสจะพลาดอีกครั้งมีสูงมาก ทั้งที่ในความเป็นจริง แต่ละครั้งไม่จำเป็นต้องเกี่ยวข้องกันเลย Availability bias เกิดขึ้นเพราะสมองของเรา มีแนวโน้มเลือกใช้หน่วยความจำที่ดึงมาได้ง่ายที่สุด มาประเมินความน่าจะเป็น ซึ่งนักจิตวิทยาอย่างทวสกี้และคาฮาแมน ได้ศึกษาปรากฏการณ์นี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และพบว่ามันเกิดขึ้นกับคนแทบทุกคน อุปมานี่ง่ายก็คือ การเดินผ่านตรอกมืดที่ครั้งหนึ่งเราเคยได้ยินว่า เคยมีเหตุร้ายเกิดขึ้น แม้ความจริงเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นนานแล้ว และโอกาสที่จะเกิดซ้ำอีกอาจน้อยมาก แต่ความทรงจำที่ชัดเจน ก็ทำให้ใจเรารู้สึกว่ามันอันตรายแน่นอน นอกจาก availability bias ยังมีอคติอีกหลายแบบที่ส่งผลต่อการประเมินโอกาส เช่น overconfidence bias การมั่นใจเกินไป เรามักคิดว่าตัวเองมีโอกาสสำเร็จสูงกว่าความจริง เช่น เล่นหวย แล้วเชื่อว่าตัวเองต้องถูกรางวัล Negativity bias การให้ค่าน้ำหนักกับเรื่องร้ายมากเกินไป ทำให้เรามองว่าโอกาสล้มเหลว มักสูงกว่าความจริง Recency effect เหตุการณ์ล่าสุดมีอิทธิพลมากกว่าข้อมูลระยะยาว เช่น ถ้าหุ้นตกแรงในอาทิตย์นี้ เราจะคิดว่ามันจะตกอีก ทั้งที่ระยะยาวอาจไม่ใช่แบบนั้น สิ่งเหล่านี้คือกลไกธรรมชาติของสมองครับ มันไม่ใช่ความผิดพลาดของเรา แต่มันคือการทำงานแบบทางลัดของสมอง เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจเร็วขึ้น ทว่าในหลาย ๆ ครั้ง ทางลัดนี้ก็นำเราไปสู่การตัดสินใจที่คลาดเคลื่อนได้เหมือนกัน ในชีวิตจริง อคติทางความคิดทำให้เราตีค่าโอกาสผิดไปจากความจริง เช่น เราอาจคิดว่าโอกาสล้มเหลวสูงเกินจริงจนไม่กล้าเริ่ม หรือบางครั้งเรามั่นใจเกินไป จนพาตัวเองไปเสี่ยงโดยไม่ทันระวัง สิ่งที่ช่วยได้คือการรู้เท่าทัน ว่าสมองเราอาจมองโลกผ่านเลนส์เบี้ยวอยู่ เราสามารถหยุดแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นนี้ มันมีข้อมูลจริงรองรับไหม หรือมันแค่ความทรงจำบางเหตุการณ์ที่เด่นชัดเกินไป ถ้าลองหาข้อมูลเพิ่ม โอกาสที่แท้จริง อาจต่างจากที่ใจคิดหรือเปล่า การตั้งคำถามง่ายๆแบบนี้ จะช่วยลดอคติ และทำให้เรามองความน่าจะเป็นได้ใกล้เคียงกับความจริงมากขึ้น ดังนั้นเมื่อเราจะเลือกอะไรในชีวิต สิ่งสำคัญไม่ใช่เพียงการใช้หัวใจ หรือใช้เหตุผลเท่านั้น แต่คือการระวังไม่ให้อคติทางความคิด เข้ามาทำให้เรามองโอกาสผิดไปจากความจริง เพราะบางครั้งโลกก็ไม่ได้โหดร้ายหรือใจดี อย่างที่สมองเราทำให้เราเชื่อ มันแค่สมดุลอยู่ตรงกลาง เพียงแต่เราต้องมองให้ชัด ในโลกของการตัดสินใจ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะมีข้อมูลให้เราคำนวณได้เสมอไป หลายครั้งเราพบกับสถานการณ์ที่มีตัวเลขชัดเจน เราพอประมาณโอกาสได้บ้าง นั่นเราเรียกว่า ความเสี่ยง แต่ก็มีอีกหลายครั้งที่เราแทบไม่รู้อะไรเลย ไม่มีตัวเลข ไม่มีข้อมูลแน่นอน ต้องเลือกเดินโดยอาศัยสัญชาตญาณและหัวใจ นั่นคือสิ่งที่เรียกว่าความไม่แน่นอน ในเชิงวิชาการ ความเสี่ยง หมายถึง สถานการณ์ที่เราพอจะระบุความน่าจะเป็นของผลลัพธ์ได้บ้าง เช่น โอกาสชนะหรือแพ้ในการเล่นเกม โอกาสขึ้นหรือลงของหุ้นใหญ่ที่มีข้อมูลสถิติย้อนหลัง หรือแม้แต่การคำนวณประกันภัยที่ใช้ตัวเลขมากมาย มาประเมินโอกาสเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ทั้งหมดนี้อยู่ในกรอบของ risk แต่เมื่อเราพูดถึงความไม่แน่นอน มันคือการเดินเข้าสู่พื้นที่ที่ไร้แผนที่ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มีอะไรบ้าง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการใส่ตัวเลขความน่าจะเป็น ตัวอย่างเช่น การเริ่มธุรกิจใหม่ในตลาดที่ไม่เคยมีใครลองมาก่อน หรือการก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่ไม่มีสัญญาณใด ๆ ชัดเจนเลยว่า สิ่งที่เรารู้สึกจะได้รับการตอบกลับหรือไม่ นี่คือความไม่แน่นอนในความหมายที่แท้จริง ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ความเสี่ยงก็เหมือนการโยนหิน เรารู้ว่ามีแค่สองด้าน หัวหรือก้อย โอกาส ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ แต่ความไม่แน่นอนกลับเหมือนการหยิบลูกบอลจากถุงปิดทึบ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างในมีลูกบอลกี่สี และไม่รู้ว่ามีลูกบอลอยู่กี่ลูก การเลือกในสถานการณ์แบบนั้นจึงไม่ใช่การคำนวณตัวเลข แต่เป็นการก้าวไปพร้อมกับความเชื่อและหัวใจ ในชีวิตจริงเราพบทั้งความเสี่ยงและความไม่แน่นอนผสมกันเสมอ สมมุติว่าคุณคิดจะลงทุนในหุ้นใหญ่ที่มีประวัติยาวนาน มีข้อมูลทางการเงิน มีนักวิเคราะห์ออกบทความให้เห็นตลอด แบบนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยง เพราะคุณพอจะใช้ข้อมูลคาดการณ์ได้บ้าง แต่ถ้าคุณคิดจะลงทุนในสตาร์ทอัพเล็กๆ ที่เพิ่งเกิดขึ้น ยังไม่มีสถิติ ยังไม่มีใครรู้ว่าจะโต หรือจะล้มนั้น คือความไม่แน่นอนโดยตรง ในเรื่องความรักก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณสังเกตเห็นสัญญาณชัดเจนว่าอีกฝ่ายอาจมีใจบ้าง เช่น การสื่อสารบ่อยครั้ง การแสดงออกที่อบอุ่น การเลือกสารภาพรักในสถานการณ์นี้ ก็ยังอยู่ในกรอบของความเสี่ยง เพราะพอประเมินได้ว่ามีโอกาสสมหวังหรือผิดหวัง แต่ถ้าคุณไม่รู้เลย ไม่เห็นสัญญาณใด ๆ การเลือกที่จะสารภาพออกไป นั่นคือการก้าวสู่ความไม่แน่นอนเต็มตัว สิ่งสำคัญคือเราควรแยกให้ออกว่า สถานการณ์ตรงหน้าเป็น risk หรือ uncertainty เพราะการรับมือแตกต่างกัน ถ้าเป็น risk เราสามารถใช้ข้อมูล ใช้สถิติ ใช้ประสบการณ์มาช่วยคำนวณและตัดสินใจได้ แต่ถ้าเป็น uncertainty เราต้องยอมรับว่าไม่มีสูตรสำเร็จ สิ่งเดียวที่ช่วยได้คือการเตรียมใจ ความยืดหยุ่น และความกล้าที่จะลอง ความเสี่ยงคือการออกเรือในทะเลที่มีแผนที่ เรารู้ว่ามีพายุในบางฤดูกาล มีเกาะอยู่ตรงไหนบ้าง เราสามารถวางเส้นทางได้แม่นยำขึ้น แต่ความไม่แน่นอนคือการออกเรือในทะเลที่ไม่มีใครบันทึกมาก่อน ไม่มีแผนที่ ไม่มีข้อมูล ไม่มีใครบอกได้ว่าจะเจอพายุ คลื่น หรือแผ่นดินเลย การตัดสินใจเดินทางในแบบนั้น จึงเป็นการทดสอบหัวใจอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นการจัดการชีวิตไม่ใช่การหนีความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอน แต่คือการรู้จักว่าเรากำลังเจอกับแบบไหน และใช้วิธีที่เหมาะสมกับมัน หากเป็น risk เราใช้ข้อมูล ใช้เหตุผล ใช้สถิติมาช่วย แต่ถ้าเป็น uncertainty เราต้องใช้ความเชื่อ ความกล้า และการเรียนรู้ระหว่างทางมาเป็นพลัง ท้ายที่สุดชีวิตจริงคงไม่มีทางเลือกที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ทุกการตัดสินใจจึงเป็นการผสมผสานระหว่าง risk และ uncertainty อยู่เสมอ สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด คือการตระหนักรู้และเดินไปข้างหน้าด้วยสติ ในทุกการตัดสินใจ เรามักจะอยู่ท่ามกลางสิ่งที่เรารู้ และสิ่งที่เรายังไม่รู้ สิ่งที่เรารู้ชัดเจนอยู่แล้ว ก็เหมือนกับแสงไฟที่ส่องสว่างนำทาง แต่สิ่งที่เราไม่รู้ยังคงเป็นเงามืดที่ปกคลุมอยู่รอบตัวเรา
ข้อมูลจึงเป็นเหมือนแสงเล็กๆ ที่ค่อยๆ ส่องเข้ามาในความมืด ยิ่งเรามีข้อมูลมากขึ้น ความไม่แน่นอนก็ยิ่งลดลง และการตัดสินใจก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้น นี่แหละครับ คือสิ่งที่เรียกว่า คุณค่าของข้อมูล หรือ value of information ในเชิงวิชาการ คุณค่าของข้อมูล หมายถึง ประโยชน์ที่เราได้รับจากการมีข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนจะตัดสินใจ หากไม่มีข้อมูล เราก็ต้องเดาไปตามสัญชาตญาณ แต่ถ้ามีข้อมูลใหม่เข้ามา มันสามารถเปลี่ยนการเลือกของเราได้
ตลอดทั้งตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางผ่านหลายแง่มุมของการตัดสินใจในชีวิต เริ่มจากการมองเห็นว่าทุกสิ่งที่เราทำล้วนเกี่ยวพันกับความน่าจะเป็น เราอาจไม่ได้คำนวณเป็นตัวเลข แต่ใจเรากำลังชั่งน้ำหนักอยู่ตลอดเวลา ว่าโอกาสสำเร็จมากน้อยเพียงใด แล้วเราจะยอมเสี่ยงหรือไม่ เรายังได้เรียนรู้ว่า การประเมินโอกาสของเราไม่เคยเป็นกลางสมบูรณ์แบบ สมองมีเลนส์ที่บิดเบี้ยว เรียกว่าอคติทางความคิด ที่ทำให้เรากลัวเกินจริง หรือมั่นใจเกินเหตุ การรู้จักอคติเหล่านี้ จึงเหมือนการทำความสะอาดเลนส์ ให้เราเห็นความเป็นจริงใกล้เคียงมากขึ้น จากนั้นเรามาแยกให้ออกระหว่าง ความเสี่ยงกับความไม่แน่นอน ความเสี่ยงคือสิ่งที่พอมีข้อมูลให้เราคาดการณ์ได้ แต่ความไม่แน่นอน คือพื้นที่ที่เราแทบไม่มีข้อมูลเลย ไม่มีสูตร ไม่มีตัวเลข สิ่งที่นำพาเราได้เพียงคือหัวใจ ความเชื่อ และความกล้าที่จะลอง แล้วเราก็ได้เห็นว่า ข้อมูลมีคุณค่าเพียงใด มันคือแสงไฟที่ช่วยลดความไม่แน่นอนในใจทำให้เราเลือกทางได้มั่นใจขึ้น แต่ในเวลาเดียวกัน เราก็ต้องรู้จักหยุด ไม่ตกหลุมพรางการหาข้อมูลจนเกินไป เพราะการหามากเกินจำเป็น ก็อาจทำให้เราไม่เหลือเวลาเพื่อก้าวเดิน เมื่อรวมทั้งหมดเข้าด้วยกัน เราจะเห็นภาพที่ชัดขึ้นว่า ชีวิตคือการผสมผสานระหว่างเหตุผล หัวใจ และข้อมูล เหตุผลช่วยให้เราเข้าใจความน่าจะเป็น การรู้เท่าทันอคติ ช่วยให้เรามองโลกได้ตรงขึ้น การแยกแยะความเสี่ยงกับความไม่แน่นอนทำให้เราเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และข้อมูลที่พอเพียงช่วยลดความลังเล เปิดทางให้เราเดินไปข้างหน้า แต่สุดท้ายต่อให้เรามีตัวเลขที่แม่นยำ มีข้อมูลที่ครบถ้วนเพียงใด ไม่มีใครสามารถการันตีอนาคตได้ทั้งหมดอยู่ดี ทุกการตัดสินใจยังคงเป็นการเลือกหนึ่งจักรวาลในหลายความเป็นไปได้ และการเลือกนั้นไม่ใช่การคำนวณ แต่คือการสร้างโลกใหม่ให้กับตัวเอง ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเลือก อย่าลืมใช้ทั้งหัวและหัวใจ ใช้ข้อมูลที่มี แต่ไม่ลืมความหมายของชีวิต จงตัดสินใจด้วยสติ แล้วก้าวไปด้วยความมั่นใจ เพราะทุกครั้งที่คุณเลือก คุณไม่ได้แค่เปลี่ยนเส้นทาง แต่คุณกำลังสร้างโลกใหม่ที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไป ในครั้งนี้เราหยิบวิทยาศาสตร์มาเล่าในมุมของจิต และใช้จิตมาอธิบายในภาษาของวิทยาศาสตร์ เพราะในที่สุดจักรวาลไม่ได้อยู่ไกลเกินเอื้อง มันสะท้อนอยู่ในใจเราเสมอ ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก และพบกันใหม่ในตอนต่อไปที่จิตวิทย์ ช่องที่จะทำให้คุณเข้าใจทั้งจักรวาล และหัวใจตัวเองมากขึ้นทุกครั้ง